ฉันมีชื่อว่าขวัญข้าว วันนี้คุณแม่ให้ฉันมาทำธุระให้ที่ธนาคาร ซึ่งฉันไม่ได้อยากจะออกมาข้างนอกสักเท่าไหร่นักหรอก สาเหตุที่ฉันไม่อยากออกมาข้างนอกน่ะหรอ ก็เพราะพลังจิตที่ฉันมีอยู่นี่ไงล่ะ แหมคุณนายคะ วันนี้แต่งตัวสวยมากเลยนะคะ ฮึฉันก็แกล้งยอไปแบบนั้นแหละ ชุดที่หล่อนใส่น่ะ มันเอาจะตายไป คุณนายก็เหมือนกันนะคะ แหมนุ่งสั้นแล้วสวยจริงๆเลยค่ะ ฮึกระแดะแท้ๆ อายุก็เยอะแล้วยังมานุ่งทรงนุ่งสั้น รอสักครู่นะคะคุณลูกค้า ครับไม่เป็นไร ผมรอได้ เฮ้ยเบื่อจริงๆเลยจะให้รอไปถึงเมื่อไหร่เนี่ย เห็นแล้วใช่ไหมคะ มันก็เป็นแบบนี้ละค่ะ ฉันมีพลังจิตที่สามารถอ่านใจคนรอบข้างได้ ความจริงมันก็เหมือนจะเป็นข้อดีนะ แต่มันติดตรงที่ฉันไม่สามารถที่จะควบคุมมันได้นี่สิ มันก็เลยมีทั้งดีและไม่ดี ว่ายังไงจ๊ะแม่สาวผมแกละ ยายผมแกละเอ้ย เธอนี่มันน่ารำคาญตาฉันซะจริง เมื่อไหร่จะย้ายย้ายออกไปจากโรงเรียนนี้สักที ชีวิตที่โรงเรียนของฉันก็เป็นประมาณนี้แหละ บางทีก็ได้เจอกับการใส่หน้ากากเข้าหากันของเพื่อนๆ ที่ต่อหน้าทำเหมือนพูดดีกับฉัน แต่เมื่อฉันได้ลองอ่านใจดูแล้ว กลับตรงกันข้ามกัน แต่มันก็มีบางคนนะ ที่ปากค่อนข้างตรงกับใจ ใจคิดยังไงก็พูดออกมาแบบนั้นเลยก็มีบ้างเหมือนกัน ถ้าเลือกได้ ฉันก็อยากได้ยินเสียงในใจของแต่ละคน เวลาที่ฉันอยากได้ยินเท่านั้น เมื่อฉันไม่อยากได้ยิน ฉันก็อยากจะปิดสวิตช์มันไป เพราะว่าบางคำพูดที่ฉันได้ยินนั้น มันก็ทำร้ายจิตใจฉันเหลือเกิน ยายผมแกละน่ะ ยังกล้ามาโรงเรียนอีกเนาะ
วันนี้ฉันจะหาเรื่องแกล้งอะไรยายผมแกละดีนะ
นี่ไง เริ่มอีกแล้ว ฉันไม่อยากได้ยินเลย ทำไมกันนะ ย้ายโรงเรียนมาใหม่ ก็โดนเพื่อนๆบูลลี่ซะงั้น กวนข้าว ตั้งใจฟังที่อาจารย์สอนหน่อยสิ เอามือปิดหูทำไมน่ะ หนูขอโทษค่ะอาจารย์ มานี่เลยกวนข้าว ออกมาทำโจทย์ข้อนี้หน้าห้องเลย
สมแล้วยายนั่นน่ะทำอะไรเฉมๆอีกแล้วสิ
ฉันรู้ตัวว่าเพื่อนๆในห้องน่ะ เขาไม่ค่อยชอบฉัน ฉันก็เลยแยกตัวออกมา เวลานั่งกินข้าวตอนพักกลางวัน และรุ่นพี่ที่กำลังเดินผ่านฉันไปนี่แหละ เป็นคนที่ไม่ค่อยเหมือนใครในโรงเรียนนี้ ฉันมักจะได้ยินเสียงในใจของเขา ตรงกับคำพูดที่เขาพูดออกมาทุกอย่าง แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาปากไม่ดีหรอกนะ มันหมายความว่าความจริงใจที่เขาคิดอยู่ในใจ ก็แสดงออกมาทางคำพูดของเขาเหมือนกัน แต่ก็มีอีกประเภทหนึ่งที่ปากตรงกับใจทุกอย่างเลย นั่นก็คือจิตใจก็คิดไม่ดี และคำพูดที่แสดงออกมาก็ไม่ดีเช่นเดียวกัน
อ้าวขอโทษนะยายผมแกละฉันเตะลูกบอลไปโดนเธอซะได้อะ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
ช่วยไม่ได้อยากไม่หลบเองนี่หว่า น้องครับ พวกนั้นเตะลูกบอลมาโดนน้อง น้องเป็นอะไรหรือเปล่าครับ ไม่ค่ะ หนูแค่ตกใจนะคะ จริงๆเลย พวกนี้ทำไมเล่นกันไม่ระวังเลยนะ อ้าวน้องกวั่นข้าว หน้าผากไปโดนอะไรมาจ๊ะ รีบไปที่ห้องพยาบาลเถอะ คิดเหรอว่าฉันเป็นห่วงหล่อนจริงๆน่ะ ฉันแค่อยากจะสร้างภาพโพสต์ประธานนักเรียนที่ดีก็เท่านั้นล่ะ ขอบคุณค่ะพี่ดาวแต่หนูไม่ได้เป็นอะไรมากค่ะ ประธานนักเรียนสาวสวยคนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มองมาจากดาวพลูโตยังรู้เลยว่าปลอม เฮ้ยว่าไงวะไอเด็กวัด ใช่ใช่ไอเด็กวัด <laughs> โรงเรียนเนี่ยเขามีแต่นักเรียนที่มีระดับเว้ย ไม่ควรที่จะมีเด็กวัดอย่างแกเข้ามาเรียนเลย แกน่ะมันก็แค่เด็กวัดที่ได้ทุนเข้ามาเรียนที่นี่ก็เท่านั้น ผมว่าพวกคุณไม่ควรวัดคุณค่าของการเป็นคนด้วยเรื่องแค่นี้นะครับ ช่วยหลีกไปด้วยครับ ผมจะรีบไปทำธุระ ดูสิลูกพี่มันทำกากับพวกเราอะระวังตัวไว้เถอะแก อะไรกันเนี่ย รุ่นพี่คนนั้นก็โดนเพื่อนๆบูลลี่เหมือนฉันงั้นเหรอ ให้ตายเข้าใจความรู้สึกเลยแฮะ เออพี่คะ หนูขอคุยอะไรด้วยหน่อยได้ไหมคะ น้องที่เจอกันที่สนามเมื่อกลางวันใช่ไหมครับ มีเรื่องอะไรหรือเปล่า หนูขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะคะ หนูชื่อกวั่นข้าวค่ะ ครับ ส่วนพี่ชื่ออาทิตย์ คือหนูแอบได้ยินที่พวกเพื่อนๆพี่เขาบูลลี่พี่ที่หลังตึกนะคะ เรื่องนั้นเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับ พี่ไม่ค่อยคิดอะไรหรอก พวกนั้นเขาเป็นลูกคนรวย ก็เลยอาจจะไม่ค่อยปลื้มเด็กวัดจนๆอย่างพี่สักเท่าไหร่ พี่จะเชื่อไหมคะ ถ้าหนูจะบอกว่าหนูมีพลังอ่านใจคนได้นะคะ เอ๊ะ พลังอ่านใจคนงั้นหรือครับ คือหนูเป็นห่วงค่ะ หนูอยากจะให้พี่ระวังตัวเอาไว้ เพราะหนูได้ยินคำพูดในใจของเพื่อนๆพี่พวกนั้น เป็นคำพูดที่ไม่ค่อยดีกับพี่สักเท่าไหร่เลยค่ะ น้องมีพลังจิตงั้นสินะครับ ก็ทำนองนั้นละค่ะ ยังไม่ต้องรีบเชื่อหนูก็ได้นะ อุ๊ยตาย ยายสาวทวินเทลผมแกละ มีแฟนแล้วงั้นหรือนี่ หล่อนกับเขาเหมาะสมกันดีนะยายเฉ่มกับเด็กวัด ไม่นะ ไปไกลๆฉันเลย ฉันยังไม่อยากได้ยินอะไรจากในใจพวกเธอทั้งนั้นล่ะ น้องเองก็โดนเพื่อนๆบูลลี่งั้นสินะครับ พี่ถามได้ไหมว่าเพราะอะไร คือคนนั้นนะคะพี่ที่ยืนอยู่ตรงนั้นแหละมินนี่เขาเป็นลูกคุณหนูแล้วก็ยังเป็นเน็ตไอดอลอีกด้วยวันเปิดภาคเรียนวันแรกน่ะหนูบังเอิญทำน้ำหกใส่เสื้อเขาเข้าเหล่า เอฟ ซี แล้วก็เพื่อนๆของเขาก็เลยพากันไม่ชอบหนูค่ะ อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองเหรอครับ เอ๊ะมีคนแปลกๆมายืนหน้าโรงเรียนของเราตอนเย็นด้วยแฮะคำสั่งให้จับคุณหนูมินนี่ไปเรียกค่าไถ่ฉันจะต้องทำให้สำเร็จให้ได้ แย่แล้วฉันจะต้องไปเตือนมินนี่แล้วล่ะสิ มินนี่ฉันว่าวันนี้เธอรีบกลับบ้านเถอะนะโทรตามให้ที่บ้านมารับอย่าเพิ่งออกไปที่ไหนวันนี้เลย ยายผมแกละมีสิทธิ์อะไรมาสั่งฉันวันนี้ฉันจะไปเที่ยวคาราโอเกะกับเพื่อนฉัน แต่มีคนแปลกๆมายืนดักรอเธออยู่หน้าโรงเรียนนะแล้วพลังจิตของฉันก็ทำให้ฉันรู้ว่าหมอนั่นน่ะต้องการที่จะมาจับเธอไปเรียกค่าไถ่
นี่หล่อนเมายากันยุงมาหรือเปล่าเนี่ย พูดอะไรเพ้อเจ้อชะมัด
ให้ตายเถอะทำไมไม่มีใครเชื่อฉันเลยสักคนแล้วนี่ฉันจะทำยังไงเนี่ยใช่แล้วฉันต้องไปหารุ่นพี่ที่วัด พี่อาทิตย์คะคือวันนี้มีคนแปลกๆมายืนอยู่หน้าโรงเรียนแล้วหนูก็ใช้พลังจิตอ่านใจเขาอ่ะเขาจะมาจับมินนี่ไปเรียกค่าไถ่ค่ะพี่ต้องรีบไปกับหนูนะคะ ใจเย็นๆก่อนน้องขวัญข้าว พี่ได้โทรแจ้งตำรวจให้เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวอีกไม่นานตำรวจก็คงจะมาแหละ ยังโชคดีนะคะเนี่ยที่พวกเราตามหาจนเจอน่ะ พี่อาทิตย์คะแต่หนูคิดว่าจะรอตำรวจมาเนี่ยอาจจะไม่ทันการนะคะดูสิพวกมันจะออกเรือแล้วด้วย งั้นเอาอย่างนี้นะน้องขวัญข้าวรอพี่อยู่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวพี่จะไปล่อไอ้สามคนนั้นไปทางนู้นแล้วน้องขวัญข้าวรีบเข้าไปช่วยเพื่อนออกมานะ ได้ค่ะพี่อาทิตย์พี่อาทิตย์ต้องระวังตัวด้วยนะคะ
เฮ้ยไอ้แว่นแกเป็นใครวะ เขามายุ่งวุ่นวายอะไรกับบริเวณแถวนี้
ถ้าพวกคุณแน่จริงก็ตามผมมาสิครับ
บังอาจมากเลยนะไอ้แว่น อยากตายหรือไง
รุ่นพี่พาพวกมันออกไปแล้วฉันต้องรีบไปช่วยมินนี่ มินนี่ฉันมาแล้วเธอไม่เป็นอะไรใช่ไหม <laughs> ยายผมแก่ฉันขอโทษที่ฉันไม่ฟังที่เธอพูดอ่ะ ตอนที่ฉันโดนจับอ่ะไอ้พวกเพื่อนๆของฉันมันก็พากันหนีทิ้งฉันไปหมดเลยอ่ะ ไม่เป็นไรนะมินนี่เดี๋ยวฉันจะช่วยแก้มัดให้แล้วเรารีบหนีออกไปจากตรงนี้กันก่อนนะ ขอบคุณมากนะขนาดฉันน่ะชอบแกล้งเธออยู่บ่อยๆเธอยังมาช่วยฉัน ช่างมันก่อนเถอะเดี๋ยวเราค่อยมาซึ้งกันทีหลังรีบไปก่อนนะ
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะแก จะพาคุณหนูมินนี่ไปไหน
<laughs> มันมาอีกแล้วเราจะรอดกันไหมเนี่ย ไม่เป็นไรนะมินนี่เดี๋ยวตำรวจก็มาแล้ว เข้ามาเลยเด็กวัดก็สู้เหมือนกันนะ เห็นฉันธรรมะธรรมโมอย่างเนี้ยฉันก็เคยเรียนมวยมาเหมือนกัน เก่งนักหรือว่าไอ้แว่น เก่งไม่เก่งก็จะล้มพวกแกให้ดู เอาสิว่าก็ให้มันรู้ไปว่าสองลุมหนึ่งนะจะสู้แกไม่ได้ เป็นไงพวกแกประมาทฝีมือฉันมากเกินไปแล้ว คุณตำรวจก็มาแล้วดีล่ะเขาจะได้รวบพวกแกไปสักที หยุดนะนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจพวกเราได้ล้อมแกไว้หมดแล้ว
อะไรกัน ตำรวจมาซะได้ หมดกัน
คุณตำรวจคะทำไมต้องมาช้าเหมือนในละครไทยด้วยคะ ขอโทษด้วยหนูพอดีฉันต้องรอให้พระเอกนะเขาแสดง power ของเขาให้เรียบร้อยซะก่อน ส่วนแกเจ้าคนร้ายไปกับพวกฉันเดี๋ยวนี้ กวั่นข้าวเรื่องเมื่อวานฉันต้องขอบคุณเธอมากๆเลยนะถ้าไม่ได้เธอฉันก็คงแย่ ไม่เป็นไรหรอกจ้ะมินนี่ถึงฉันจะไม่ค่อยพอใจนักเวลาที่เธอแกล้งฉันแต่ฉันก็ปล่อยให้เธออยู่ในที่อันตรายแบบนั้นไม่ได้หรอก เอาล่ะเพื่อนๆทุกคนฉันจะขอประกาศไว้เลยนะตอนนี้น่ะกวั่นข้าวเป็นเพื่อนของพวกเราต่อไปนี้พวกเธอห้ามแกล้งเขาเด็ดขาดเลยนะ
อะไรอะมินนี่ เปลี่ยนใจง่ายจัง ไม่สนุกเลย
เข้าใจใช่ไหม เออเออเข้าใจก็ได้มินนี่ ขอบคุณมากเลยนะมินนี่ฉันดีใจจังเลย จากนี้ไปเราเป็นเพื่อนกันนะกวั่นข้าว ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับน้องกวั่นข้าวแม้ยิ้มหน้าบานเชียวนะ ค่ะพี่หนูมีความสุขมากเลย หลังจากนั้นฉันและรุ่นพี่อาทิตย์ก็คบหาดูใจกันรุ่นพี่พาฉันไปปล่อยนกปล่อยปลาเข้าวัดทำบุญ น่าแปลกที่พลังจิตของฉันเริ่มหายไปเองซึ่งก็เป็นข้อดีค่ะเพราะทำให้ฉันสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนคนปกติทั่วๆไปดูสิเธอวัวตัวนั้นตกลงไปในท่อน้ำล่ะน่าสงสารจังเลย
นั่นน่ะสิ ดูท่ามันจะตัวใหญ่แล้วก็หนักมากนะ กู้ภัยถึงเอาขึ้นมาไม่ได้สักทีน่ะ
น่าสงสารวัวจังรอแป๊บหนึ่งนะชะเอมเดี๋ยวฉันจะเข้าไปช่วยมันก่อน
ตลกหน้ามีมี่ เธอเนี่ยนะ
ไม่ไหวว่ะ ตัวมันหนักมากเลยอ่ะพี่ สงสัยต้องไปเอารถเครนมายกซะแล้ว
ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้นะคะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของหนูเองค่ะ น้องเนี่ยนะครับพูดเป็นเล่นไป
นั่นน่ะสิ พวกพี่สามคนยังยกกันไม่ไหวเลย
แหมแค่นี้น่ะสบายชิลๆมากเลยค่ะ เฮ้ยนี่น้องทำได้ยังไงอะ
ใช่ น่าเหลือเชื่อชะมัด
อุ๊ยตายคุณนายดูเด็กผู้หญิงคนนั้นสิคะ
เก่งจริงๆเลย
เอาอีกแล้วนะเคที่ ทำไมถึงข้ามถนนไม่ดูรถแบบนี้
พี่มีมี่ หนูขอโทษค่ะ
เธอนี่จริงๆเลย ถึงเราจะไม่ใช่มนุษย์โดยตรง ก็ต้องระวังตัวนะ
พี่มีมี่ขายังไม่หายโกรธหนูอีกหรอ ต้นคริสต์มาสจะหมดเขาอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวคุณลุงซานต้าก็เอ็ดเอาหรอก
เธอรู้ไหมว่าพี่เป็นห่วง ถ้าเธอเป็นอะไรขึ้นมา พ่อกับแม่จะต้องตำหนิพี่แน่ๆว่าดูแลเธอไม่ดี
หนูจะไม่ทำแบบนี้อีกค่ะ พี่มีมี่
อ้าวกลับมาแล้วเหรอจ๊ะลูกสาวพ่อ
ค่ะพ่อ แม่คะกำลังเก็บผ้าใช่ไหม เดี๋ยวหนูช่วยดีกว่านะคะ ไม่ต้องหรอกจ้า ถ้าอยากช่วยแม่นะ ไปเตรียมอาหารเย็นดีกว่า ก็มีมี่น่ะทำอาหารอร่อยนี่นา ได้เลยค่ะ นั่งรอไปก่อนนะเคที่ พี่จะไปทำอาหารเย็น หรือถ้าเบื่อเนี่ยก็ขึ้นไปเล่นเปียโนที่ชั้นสองนะ
โอเคค่ะ
พ่อและแม่ของฉันน่ะเป็นลูกครึ่งมนุษย์ และลูกครึ่งแฟรี่กันทั้งคู่เลยค่ะ ด้วยเหตุนี้พวกเราจึงเป็นครอบครัวแฟรี่ ตระกูลแฟรี่ทุกๆเผ่าพันธุ์จะได้รับพรหนึ่งข้อแตกต่างกันไป และสำหรับพรของตระกูลฉันก็คือการมีพละกำลังค่ะ ฉันก็เลยสามารถยกของหนักๆขึ้นมาได้อย่างสบายๆ อย่างที่เห็นนั่นแหละ
กับข้าวที่พี่มีมี่ทำเนี่ย หอมจังเลยนะ รู้สึกหิวข้าวขึ้นมาเลยแฮะ
กลิ่นปลาทอดนี่นาหอมจริงๆเลย
ครอบครัวของเราก็ไปใช้ชีวิตในสังคมตามปกติเหมือนมนุษย์ทั่วไปนั่นแหละค่ะ แต่พรางตัวไม่ให้รู้ว่าเป็นแฟรี่ แม่รักต้นไม้พวกนี้จริงๆเลยนะคะ ก็แม่เป็นคนปลูกนี่นา ไปทานข้าวกันเถอะค่ะ อาหารเย็นเรียบร้อยแล้ว
อร่อยจริงๆซะด้วยฝีมือกับข้าวลูกสาวคนโตของพ่อ
ชมกันจนลอยได้แล้วค่ะ
หนูขอเติมข้าวค่ะ
แม่ก็ด้วยจ้า
ก่อนอาบน้ำเราลงไปว่ายน้ำเล่นในสระกันดีกว่าค่ะ พี่มีมี่
ก็ดีเหมือนกันนะ วันนี้อากาศร้อนๆซะด้วยสิ เอาล่ะเคที่มาแข่งกันว่าใครจะไปถึงลูกบอลก่อน
ขี้โกงจัง พี่มีมี่ลงไปก่อนหนูอ่ะ
<laughs> ถ้ามัวแต่บ่นจะตามมาไม่ทันนะ สนุกกันใหญ่เลยนะจ๊ะ อย่าอยู่ในน้ำนานนักล่ะ แม่ให้เวลาแค่ยี่สิบนาทีพอนะ คงไม่ต้องนานขนาดนั้นหรอกค่ะ หนูกำลังจะขึ้นจากสระอยู่พอดีเลย ไปเคที่ไปอาบน้ำกันดีกว่า อาบน้ำกันเรียบร้อยแล้ว เราก็เข้านอนกันดีกว่านะ น้องสาวพี่
ฝันดีค่ะ พี่มีมี่
ฝันดีจ้า
เพราะในห้องมีเด็กเรียนเด็กเนิร์ดอย่างแก พวกฉันถึงได้โดนเปรียบเทียบอยู่ตลอด
ทำไมต้องทำกันขนาดนี้ด้วยครับ
ก็เพราะว่าฉันไม่ชอบหน้าแกไงวะ
แต่ผมไม่ได้ไปทำอะไรให้เลยนะ เราคุยกันดีๆก็ได้นี่ เฮ้ย ไม่ไหวเลย พวกที่ชอบใช้กำลังข่มคนอื่นเนี่ย นี่พวกนายหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ ฉันทนดูไม่ไหวแล้ว
นี่เธอไม่ได้อยู่ห้องเดียวกับพวกเราไม่ต้องมายุ่งนะ
แต่ที่พวกนายมารุมทำร้ายเพื่อนแบบนี้มันไม่ถูกเลยนะ
น้อยยายนี่คิดว่าเป็นผู้หญิงแล้วฉันจะไม่กล้าเหรอ
ถ้านายคิดว่านายเก่งขนาดนั้นก็ลองดูสิ
เฮ้ยนี่เธอจะทำบ้าอะไรวะเนี่ย
ก็ทำให้นายรู้ไงว่าใครเป็นใคร
โอ้ยยายผู้หญิงบ้านี่ทำไมแรงเยอะขนาดนี้
จำไว้นะ ถ้ายังรักชีวิต อย่าคิดซ่ากับมีมี่ เพราะสิ่งที่จะซ่ากับมีมี่ได้ มีแต่โซดาเท่านั้น ลูกพี่ยังโดนขนาดนี้เลย ไม่ไหวแล้วเว้ย อยู่ไม่ได้แล้ว เออ ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่มาช่วยผมเอาไว้น่ะ ไม่เป็นไร เราอยู่โรงเรียนเดียวกันนี่นา เดี๋ยวสิครับ ชื่ออะไรหรอ ฉันชื่อมีมี่น่ะ ชื่อน่ารักดีนะครับ ส่วนผมน่ะ ชื่อกรณ์ งั้นก็ยินดีที่ได้รู้จักแล้วกันนะ ครับ ขอบคุณอีกครั้งนะ หวังว่าเราคงจะได้พบกันอีก จ้า ฉันไปล่ะ
พี่มีมี่ พี่มีมี่คะ อยู่ไหนเนี่ย มาที่ห้องรับแขกด่วนด่วนๆเลยนะคะ
เอะอะอะไรขนาดนั้น เคที่
นี่พี่ไม่ตื่นเต้นเลยเหรอคะ จะได้เห็นหน้าคู่หมั้นตัวเองน่ะ
ฮะ อะไรนะ ก็ไหนบอกว่าจะมาเจอกันตอนอายุครบยี่สิบยังไงล่ะ ใช่แล้วค่ะ พวกเราแฟรี่จะมีการกำหนดคู่หมั้นประจำตัวกันเอาไว้ตั้งแต่เด็ก แต่ฉันไม่คิดว่าจะได้เจอเร็วขนาดนี้
นั่นไง คนที่นั่งหันหลังอยู่อะค่ะ คู่หมั่นพี่มีมี่ล่ะ
นั่นคือตระกูลแฟรี่ที่ได้รับพรคือความเฉลียวฉลาดสินะ แล้วนี่ทำไมเขาถึงได้มาหาฉันเร็วกว่ากำหนดแบบนี้ล่ะ อ้าว มีมี่ มานี่สิจ๊ะ จะได้รู้จักกันเอาไว้เลย
ใช่ มานั่งนี่มาลูก
เออ สวัสดีค่ะ คุณลุง หนูชื่อมีมี่ค่ะ
สวัสดีจ้า พอดีว่าลูกชายลุงมันรบเร้าให้พามาด่วนเลยนะ
ค่ะ ลูกชายคุณลุง เอ๊ะ นายนี่นา ที่เจอกันที่โรงเรียนวันนั้น ครับ ดีใจจังที่ได้มาเจอกันอีก นี่นายเองก็เป็นแฟรี่เหมือนกันงั้นเหรอ ไม่อยากจะเชื่อเลย ใช่ครับ แล้วผมก็รู้ว่าคู่หมั้นของผมมาจากตระกูลแฟรี่ที่มีพละกำลัง ทันทีที่ผมเห็นความสามารถของมีมี่ ผมก็เลยแน่ใจได้เลยว่าต้องเป็นมีมี่แน่ๆเลยครับ ผมถึงรีบมาที่นี่ อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง
ดูท่าจะเข้ากันได้ดีนะครับ
นั่นสิคะ
แม้นึกถึงตอนที่ผมเจอกับภรรยาผมครั้งแรกเลยนะครับ เจ้าคิวปิดน้อยที่เจ้าไปหลับยาม ละเลยหน้าที่ ครั้งนี้คงจะละเว้นโทษไม่ได้แล้วนะ
ท่านเทพ หากการลงโทษคือการที่ข้าต้องไปจุติเพื่อเป็นมนุษย์
ย่อมเป็นเช่นนั้นอยู่แล้ว แต่เห็นแก่ที่เจ้าทำงานรับใช้สวรรค์มานาน เจ้าต้องการอะไรก็พูดมาเถิด
ข้าน้อมรับโทษ เพียงแต่ข้าขอเลือกผู้เป็นพ่อและแม่ด้วยตัวของข้าเอง
ไซโกะจัง เลือกวัตถุดิบอะไรซะนานเลยเพื่อนฉัน
แหมพีจัง เธอก็รู้นี่ว่าไซโกะเพื่อนเรามีพลังวิเศษเรื่องการทำอาหาร ยอมใจ ขนาดหยิบจับอะไรก็อร่อยไปหมด ยังเลือกวัตถุดิบที่ดีๆเลย
เอาล่ะสามสาว เรียบร้อยแล้วจ้ะ ฉันชื่อไซโกะ เราอยู่ในยุคที่ทุกคนล้วนมีพลังวิเศษเป็นของตัวเองที่แตกต่างกันไป อย่างพีทเนี่ยสังเกตที่มือเธอค่ะ เธอมีพลังเปลี่ยนแปลงสิ่งของ ส่วนคนผมม่วง เอลลี่ เธอสามารถสื่อสารกับสัตว์ได้
เมื่อกี้น้องหมาบอกว่าหิวน่ะ
และคนผมดำ เชลลี่ เธอสามารถรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า
พาน้องหมาตามพวกเราไปด้วยเถอะ เดี๋ยวจะมีพวกเด็กเกเรมาแกล้งน่ะ
เฮ้ย ไอหมอนั่นนี่ ทุกคนหยุดแป๊บหนึ่ง
อะไรกันเนี่ยพีจัง นี่เธอยังไม่ญาติดีกับเพื่อนข้างบ้านอีกเหรอ
ใช่สิเอลลี่ หมอนั่น มันว่าฉันขี้เหร่มาตั้งแต่เด็ก ฉันจะไม่ให้มันได้เห็นความสวยของฉันหรอก ดีจังนะที่พวกนายมีพลังวิเศษมาตั้งแต่เด็ก เห็นเด่นชัดแบบเนี้ย อย่างยูมิเอะ นายก็เป็นสาวดุ้นที่เท่มากๆ เพราะว่านายสามารถใช้ไฟได้ คิว นายเองก็สามารถควบคุมน้ำได้ ส่วนจิมมี่ นายก็สามารถจำหนังสือทั้งเล่มได้ในเวลาห้านาที ส่วนฉันนี่สิ ไม่รู้ว่าพลังวิเศษมันหลบใน หรือว่ามันไม่มีอยู่เลยกันแน่
เฮ้ย ซากิ อย่าคิดมากเลย นั่นดิ ซากิ โทษทีที่มาช้า เจอยายขี้เหร่ข้างบ้านเขาให้น่ะ
อ้าวเมล ขอบคุณพวกนายแล้วกันนะ ที่ให้กำลังใจน่ะ อย่างเมลคุงเนี่ย ก็มีพลังที่วิเศษมาก คือการหายตัว นับว่าปีนี้มีผู้มีพลังวิเศษในเมืองเราหลายคนที่เสียใจจากอาการอกหักและควบคุมพลังตัวเองไม่ได้ค่ะ เพื่อบรรเทาสถานการณ์ดังกล่าวทางรัฐบาลจึงจัดตั้งแอป Broken Heart Get Money ขึ้นมาค่ะ
ก็ดีนี่ ถือว่าเป็นรางวัลปลอบใจพวกที่ชอบมาตื้อฉัน อกหัก แล้วได้เงินสินะ อินดี้ เป็นนางแบบสาวสวยน่ะ ผู้ชายที่คู่ควรก็ต้องมีพลังวิเศษที่คู่ควรด้วยเท่านั้น เฮ้ย ช่วยไม่ได้นะ ยังไม่เจอเลย คู่หนุ่มสาวที่ถูกใจ
ฉันดีใจมากเลยค่ะที่พอเล่นแอปนี้ก็ได้แมทกับคุณเลย ฉันไซโกะมีพลังวิเศษเรื่องการทำอาหาร อ้อแล้วฉันก็เปิดกว้างด้วยค่ะถึงแม้ว่าลูกจะเกิดมาเป็นเพศที่สามแต่ยังไงลูกก็คือลูกฉันเข้าใจเขาค่ะ
เอ่อ ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับ เหมือนเราจะทัศนคติไม่ตรงกัน ผมค่อนข้างซีเรียสเรื่องนี้น่ะ
โดนปฏิเสธซะแล้วไม่เป็นไรนะคะคุณไซโกะเรามีแต้มให้คุณสะสมเพื่อแลกกับเงินสดเป็นรางวัลปลอบใจค่ะ
ขอโทษที่ทำให้เสียเวลานะครับ
เอ่อไม่เป็นไรค่ะคุณพูดออกมาตรงๆเนี่ยดีแล้ว
ตื่นจากฝันสักที ซากิ ผู้ชายที่ไม่มีพลังวิเศษแบบนายเนี่ย ไม่หัดเจียมตัวเลยนะ
โดนปฏิเสธซะแล้วไม่เป็นไรนะคะคุณซากิเรามีแต้มให้คุณสะสมเพื่อแลกกับเงินสดเป็นรางวัลปลอบใจค่ะ เฮ้ยได้เงินแต่ก็ไม่คุ้มกับความรู้สึกที่เสียไปเลยสงสัยฉันคงจะหวังสูงเกินไป
เอาล่ะ ผู้หญิงคนเมื่อกี้จะเป็นแม่เรา ส่วนพ่อเราก็คือคนนี้ ตัดสินใจแล้ว
เอ๊ะหมอนั่นทำไมมายืนตากฝนแบบนั้นล่ะฮะอะไรนะนายอกหัก
อืม ก็ได้เงินจากแอปนั่นมาอยู่นะ แต่ก็รู้สึกเฟลชะมัด
ฮะก็สมแล้วชอบแต่คนสวยๆนี่นาเอาเถอะฉันไม่พูดแล้วเลิกทำหน้าเป็นหมาหงอยสักทีรีบกลับเถอะเดี๋ยวจะไม่สบายเอาเมลยาที่ให้ไปก็กินซะด้วยนะฉันไม่อยากให้ใครมาตายข้างบ้านฉันน่ะ
ขอบใจนะ
ใช่ไหมล่ะลุงมันไม่ยุติธรรมไปกี่ครั้งก็คงโดนเทตลอดทีเนี้ยผมก็คงอกหักจนเป็นมหาเศรษฐี
พวกเขาติดฝนอยู่ที่เดียวกัน นี่เป็นโอกาสแล้ว เอาละนะ องศาใช่เลย ต้องทะลุผ่านครั้งเดียวสองคน
คุณมีคู่แมทใหม่ค่ะ ครั้งนี้อาจจะเป็นความรักที่ใช่สำหรับพวกคุณก็ได้นะคะ ขณะนี้พวกคุณอยู่ห่างกันไม่เกินสองเมตรค่ะ
เอาละสิพ่อหนุ่มดีใจด้วยนะ
ที่แท้พลังวิเศษของผมก็คือการทำให้ฝนตกได้นั่นเอง มิน่าวันที่ตัวเองอกหัก ฝนถึงได้ตกแบบฟ้ารั่วแบบนั้นน่ะ ก็นะ ฉันว่าซากิคุงคงควบคุมพลังตัวเองไม่ได้น่ะ แต่เรื่องนั้นก็ยังไม่มหัศจรรย์เท่าคู่นี้มาลงเอยกันได้ยังไงเนี่ย จะว่ายังไงดีล่ะเพื่อน ดูแลกันไป ดูแลกันมาน่ะ อีท่าไหนก็ไม่รู้กลายเป็นแบบเนี้ย
ที่แน่ๆไม่ได้เกี่ยวกับแอปนั่นหรอก
ทุกคนสามารถ support และช่วยพี่แตงกวาดันคลิปได้ด้วยการกดไลค์และกดแชร์นะคะ ส่วน เอฟ ซี ใหม่ไม่อยากพลาดคลิปถัดไป Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนรอเอาไว้เลย แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย